สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ อยู่ผมคนเดิมนั่นเอง MaiDra TV แปลกไหมล่ะ ปกติต้องลงคลิปช้านะแต่นี่ลงคลิปไวกว่าเดิมอ่ะตบมือสิครับรออะไรแปะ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 โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ผมมาพา มาบุกแดนหนาวใช่แล้วอย่างที่คนเห็นเลย ก็ตรงนี้ผมสร้างบ้านใกล้ๆทางน้ำแข็งตรงนี้มันดูสวยดี แล้วก็มีตรงนี้เป็น Explorer Note อ่ะปราสาทร้างอ่ะดูดิ นี่เป็นกำแพงบ้านให้ผมเลยอ่ะเห็นไหม งอ สามารถมีทางเข้าเพิ่มด้วยนะนี่เป็นไงทางเข้าเพิ่ม2รูเลย แล้วก็มีประตูบ้านโอเค ข้างในก็จะไม่มีอะไรมากนะเป็นบ้านแล้วก็มีชั้นที่สำหรับเตียงนอนก็มีตู้เย็นใช่แล้ว นี่ของส่วนของวันนี้ผมก็เพิ่งกลับไปเอามาจากบ้านนะเพราะว่ามันต้องใช้เนาะมาอยู่แดนหนาวต้องมีของ โอเค ส่วนคลิปนี้เราจะไปจับเจ้านกแล้วก็หา organic polymer นกที่ผมจะจับเป็นนกเพนกวินนะโอเคแล้วก็จะลองใช้ลูกดอกยาสูบนี้ด้วย ผมว่าจะ แล้วก็อะไรอีกนะแมมมอสใช่ใช่แล้วผมจะจับแมมมอสเพราะว่าแมมมอสอ่ะมัน ติด bug เว้ยผมเจอตัวที่มันติด bug คือมันติด bug อยู่กับหินอ่ะมันไปจับอ่ะเลเวล140ซะด้วยโอเคขอพิมพ์หาก่อนนะ แมม นี่ไงแมมมอส saddle โอเค ดูดิ โอเค saddle นี่โอ้โหของมันมีอ่ะนะโอเคส่วนหน้าต่างนี่มันเหลืออย่าหาคุยกับมันเลย ก็ยาคูณ10ไปด้วยเอายาสวบไปด้วย ลูกดอกเพิ่ม โอเค ความจริงไม่ต้องยาสวบไปก็ได้นะโอเคขอค้าเพิ่มอีกสัก50อันแล้วกันนะกลัวไม่พอ
Okay.
ชึบ ไป โอ้โหคลิปนี้เราต้องไปไวๆหน่อยละกลัวมันตายอ่ะจริงไหมถ้ามันตายเป็นทุกคนเสียดายไหมอ่ะเจอช้างติดบั๊กอยู่เฉยๆมันติดก้อนหินอ่ะเดินไปไหนไม่ได้อ่ะ เวล140ทุกคนใครไม่เสียดายบ้าง ไป เอาลูก ส่วนไอดอนของเรานะ คือมันอันนั้นเว้ยทุกคน ผมตั้งแต่ผมจับสไปโนเสร็จนะ ผมยังไม่เอามันกลับมาเลยเพิ่ง request กลับมาได้นี่แหละ คือมันอยู่ตรงนั้นนานมากเลยอะหลายวันเลยอะเพราะผมมาสไปโนมาฟาร์มของสร้างบ้านที่นี่นานมากแล้ว อุ้ย น่าสงสารเนาะทิ้งมาเลยทิ้งแล้วก็ลืมอะ แต่ช่างมาเถอะเรา request กลับมาแล้วสิ่งของในตัวมันจะหายหมดก็ตามเถอะ ชิปมันก็หายด้วย เห็นไหมส่วนวิธีเอาคืนชิปนะกดมาตรงนี้เลยแล้วก็กดนี่ request กลับมาชิปก็กลับมาแล้วง่ายนิดเดียวโอเคตรงนี้มีชาลีบวกกัน และสาเหตุที่ผมมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่นะเพราะว่ามัน สัตว์เยอะเนาะ ใช่สัตว์เยอะมีอะไรให้บวกสนุกไม่เหมือนบ้านเก่าอ่ะบ้านเก่าเงียบเหงามากเลย วิ โอเคไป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 นี่โอ้ยเพนกวินเพนกวินเพียบเลยโอ้ นี่แล้วตรงนี้โอ้ย มีช้างติดบั๊กเอ้ยตัวนี้แหละช้างติดบั๊กของผมโอเคผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนิดนึงนะ นี่เอ้ยหมาป่าเลี้ยวหมาป่าเลี้ยวหมาป่าเลี้ยว หมาป่าเลี้ยวหมาป่าเลี้ยวไอหมาป่าเลี้ยว หมัดเดียวจอดโอเคเพนกวินเยอะเลยเดี๋ยวเก็บไว้จับแต่ขอยิงไอ้ช้างสลบก่อนแล้วกันนะ ฮ่าฮ่า เราจะยิงจากด้านหน้ามาเลยแล้วกันนะ ดูสิช้างมาติดบัฟแบบนี้เรียบร้อยแล้วผมจะแอบเสียงทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคยิง อือ อือ อืมอืมยิงไปดิ ยิงไปดิ ยิงไปดิ ยิงไปเข้าหัว ช้างบอกทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยถอยกันแล้วถอยแล้วเฮ้ยมันจะออกไหมเนี่ยมันจะออกไหมเนี่ย อ้าว เอาไมเคิลแจ็คสันมันหลุดไปแล้ว อันนี้จะล่อซื้อให้ผมตามไปเหรอไม่ได้โง่เฟ้ยแต่เราก็ตามไปเถอะอันนี้มีการย้อนกลับมาโอ้โห ตีโคตรไกลเลยทุกคน โอ้ยโว้ย ให้มันติดไปอีกรอบก่อนเอาหนีไปไหน แม่มอสีฟ้ามานี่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  อาเจนก็มาอาเจนจะมาหาเรื่องเรานะ เรามาดี โอเคล่วง เดี๋ยวฆ่าไอเจนก่อนไอเจนี่ไว้ใจไม่ได้ อาเจนี่ใครบอกว่าเป็นเดี่ยวว่ามันเป็นแรงชัดๆเลยนะ โดยเฉพาะท่าเดินกับการที่มันกินสดและได้บับเลือดเนี่ย โอเคเอ้ยแต่นี่มีเพนกวินด้วยเยี่ยมเลยไม่ต้องเสียเวลาไปที่เกาะเนาะ เราจะจับเพนกวินโตแล้วกันนะ เพนกวินโตเวล5โอเคผมขออนุญาตฆ่าไอ้นี่ก่อน เอา organic polymer มาเลย แล้วก็มา craft เป็นลูกดอกอันนี้ เยี่ยม อ๋อ ได้มา4อันว่าจะยิงมันสลบนะ ตัวนี้ก็ สีไม่ค่อยสวยเลย แต่แปลกมันหายไหนกันหมดแล้ววะเมื่อกี้มาเหลือตั้งเยอะเลย เอ้า อย่าบอกว่า เอาทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันมีเยอะ ใครตอนนี้หายหมดเลยเหลือตัวเดียวเอ้า หนีไปหมดเลย หนีไปไหนกันพวกเพนกวินโอ้ย ปะเอาตัวนี้ก็ได้แหละตัวนี้เวลอะไรเอ่ยเอ้ยตัวนี้ เวล90ตัวผู้โว้เอาดีกว่า โอเคยิง ยิง โอ้โหมันไม่สลบแป๊บนะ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 เอ้ยมันจะหนีลงนะผาโอ้ยฮะมาดักก่อนมาดักก่อนมาดักก่อน มาดักโอเคโอเคโอเคเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนด่วน โอเคโอเค เอ้า ล่วงเฉยอร่อยเลยโอเค ส่วนตัวนี้ก็นั่งพักไปก่อน นี่เฮ้ยมีตัวนึงตัวนี้ตัวผู้เวล5อ๋อตัวนั่นแหละแล้วน่าตัวอะไรเอ่ยไว้หิวน้ำว่ะ หิวน้ำต้องทำยังไงนะอุ้ย เอาโอเคแค่นี้แหละ ไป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 กลัว แถวนี้สัตว์มันเยอะอันตรายไหมเมื่อกี้อยู่ดีก็มีเสือ2ตัวโผล่มาจากไหนไม่รู้ น่ากลัวจริงๆเนี่ย โอเค ฮ่า หาเนื้อน่องจากไหนดีอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินหาเนื้อน่องก่อนนะเอาไว้ให้เจ้าลูกเพนกวินเรากินเนาะ อยู่ไหนฟะเนี่ยเว้ยแต่ขอ craft ชุดก่อนนะจะทำอะไรก่อนวะเนี่ยโอเคครับชุดเลย ดูดิต้องเท่อ้าวไม่พอ ไม่พอว่ะเอามันใช้เกียร์นะ อะไรหมดเหรอ อ๋อ organic polymer หมดเหรอโอ้ ช่างมันเถอะใส่ ชุดใหม่ หน้ากากอันนี้เป็นหน้ากากโอ้โหโคตรเท่เลย cool man มนุษย์เย็น โอเค อ๋อ โคตรเท่มนุษย์สาหร่ายมนุษย์สาหร่ายถือกำเนิดโอ้ยเราได้ตัวฟาร์มเนื้อน่องแล้วมาได้เวลาลองชุดใหม่แล้วโอ้โห แกตายแน่ ตายซะ ไอ้โง่อู้อู้อู้ โอเคโอเคโอเค บิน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  เอาไอ้ตุนเอาไอ้ตุนไอ้ตุนเหรอแย่ไอ้ตุนตายซะ โอ้ได้น่องมาเยอะเลยเดี๋ยวไปให้ลูกเรากินก่อนก่อนที่น่องจะเน่า go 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 ไอชุดนี้ armor มันถึกหรือเปล่าวะไม่รู้เลยว่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวลูกเราอยู่ไหนนะศพอยู่ตรงนี้นี่หว่า อ่ะฮะ เอาไปซะ น้ำ ขึ้นทีละ15เหรอ โอ้โหเนื้อน่องขึ้นทีละ15บ้าหรือเปล่าไอ้หนุ่ม เล่นธรรมดาล่ะขึ้นทีละ5ไอ้นี่ drop เนื้อน่องหรือเปล่า drop เนื้อน่องไหมไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนี่ไม่ drop ฆ่าทิ้งไปเถอะ เดี๋ยวเห็นอาเจนตรงนู้นต้องฆ่าอาเจนเอาเนื้อน่อง เอ้ยอาเจนอู้ อ้าวเอาติดบั๊กปริศนา เอ้า งงสิครับงงสิ ฮะเดี๋ยวไปดูช้างด้วย ต้องดู2ตัวเลยคลิปนี้โอ้โหวุ่นวายจริงๆเลย ช้างเรายังอยู่ดี ส่วน kibble ที่เขาชอบเป็น kibble raptor นะไม่รู้บอกไปยังนะแต่ผมลืมละ โอเค วิ่ ไปเอาเนื้อน่องก่อนนะทุกคนไข่เจนทวิตเก็บโอเค รอแม่มันมาทีนี้แล้วก็วิ่งสิครับรออะไร รอแม่มันไงแม่มันมาแล้วแม่มันติดก้อนหินไม่ใช่ติดต้นไม้ เดี๋ยวฉันช่วยฆ่าให้ สวย นี่แน่ได้เนื้อน่องมา3อันโอ้3อัน3อัน ลูกเพนกวินเราชอบลูกเพนกวินเราชอบไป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 ก็ขึ้นมานี่แน่ โอเคได้มา6อันเลย โอ้โห6อันก็ติดแล้วแหละ โอเค ติดติดสิลูกติดสิติดสิ จบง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 บอีกอันเดียวก็ติดแล้วอ้าวสวัสดีเอาแองคิโลแองคิโล แองคิโลมันไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันฟาร์มของตามเวลหรือเปล่าตาม damage หรือเปล่านะน้องคนหนึ่งเขาบอกผมเนาะ แต่ช่างมันเถอะตายตาย โอเค ช้างเราก็ยังอยู่นอนสบายเหมือนเดิม อ๋อ ค่าศพลงช้ามากเลยอะดูซิมันลงไวไหม ก็ลงช้ามากเลยนะ โอเค รอให้มันหิวก่อนเนาะ เฮ้ยอาเจนอาเจน อาเจนมาจากไหนอีกโอ้ยลูกเราติดแล้ว โอ้ยโอ้ยมันตีเพนกวินเรามันตีเพนกวินเรา อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเพนกวินกู โอเคลูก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 ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มเลือดวัยรุ่นมันร้อนใจเย็นไอ้ปล่อยปล่อยผมพ่อเลือดผมมันร้อนโอเค มาหาลูกดอนมาหาลูก พี่ช้างก่อน โอเคเดี๋ยวนี้เราว่ามารีวิวหมวกกันฮะรีวิวหมวก by น้องเพนกวิน
Okay.
โอเคผมขอปรับเป็นบวงคนที่หนึ่งก่อนอ๋อสวัสดีผมฮะชื่อเพนกวินเอ้ยตั้งชื่อเป็นก่อน นะตั้งชื่อว่าอุดมแล้วกันนะ ชื่อนี้ผมเล็งไว้ละ เคจุดอุดม อุดมเขียนไงวะ อุ ด ม อุดม เอ้ยอุดมยังไงวะ อุดมนี่อุดมใช่แล้วมิสเตอร์อุดม มาวันนี้มารีวิวหมวกกับมิสเตอร์อุดมนะฮะโอเคเราเอาหมวกใส่ให้เขาก่อน นี่ตอนแรกเริ่มด้วยหมวกชาวเผ่า เพนกวินชาวเผ่านักรบผู้กล้าหาญ ผมเกี่ยวอะไรพ่อ โอเคเปลี่ยนหมวก เปลี่ยนเอา skin มาให้หมดเลยนี่ผมเอา skin มาเพื่อให้ลูกตัวนี้เลยเฉพาะเลยนะเนี่ย โอเค ลองเปลี่ยน ลองเป็นหมวกนี้สิ อ้าว เอา save โอเคลองหมวกตัวตลก จะเป็นไง จึ๊บ อ้าวห้อยไปหน้ากากตลกอยู่ด้านบนล่ะลูก โอ้โหไม่เท่เลยไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่ ต่อไปลองเป็นหมวกสิ ไอ้หมวกนี้ จึ๊บ ใส่ป้าย หมวกกะโหลกให้ลูกโอ้ยหมวกกะโหลกโอ้ยหมวกกะโหลกเท่หมวกกะโหลกเท่ <laughs> ไอ้เท่เท่เท่เราเป็นแว่นดิมิสเตอร์แว่นแว่นเหมาะกับคุณครูอยู่คุณครูโอเคแว่น นี่ สวัสดีฮะผมคือด็อกเตอร์อุดมชำนี้นะนี่โอ้ยผมเผยพูดชื่อไป <laughs> อุดมนี่เป็นชื่อครูใหญ่ผมนะฮะเขาเหมือนเพนกวินดี โอ้ยเขาจะด่าผมไหมเนี่ยเอาหน่าเขาไม่รู้จักช่องผมหรอก สวัสดีแต่ถ้าครูใหญ่ดูคลิปนี้ก็ไม่มีเจตนาว่าร้ายเลยฮะแค่ อยากให้ครูอยู่ในความทรงจำผมตลอดไป ครูไม่ได้ตายหรอกแต่ครูโอ้ขอโทษนะครับพูดคำหยาบไป โอเคใส่แว่นก็เท่ดีนะเป็นมิสเตอร์เลยวันนี้ผมมิสเตอร์อุดม โอเคส่วนลูกเราเหรอ ยังไม่มีความหิวเลย ฮะลองครับเตียงก็นอนดิ แต่ถ้านอนมันก็มืดดิ โอเคเดี๋ยวให้เขากินเลยนะ ยาคูณ10อุ้ย เฮ้ยยังไม่ได้ผักสวนครัวมาชิบหายแล้วทุกคน อ้าว ขอฟาร์มเบอร์รี่ก่อนเบอร์รี่ม่วงอึบ3เฮ้ยทีละ3เหรอก็เป็น30เลยดิโอ้ยเบอร์รี่น่าแค่ kibble น่าจะติดนะเนี่ย เดี๋ยวนะแต่ยาคูณ10แล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวทำไมขึ้นที่ 0.3 ดิอย่างงี้ อ้าวไอเวนเอ้ยหลอกดาวกูอีก โอเคดูซิโอ้โหทีละ50เลยอ้าวติดเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยลูกเกินไปโอเคมาด็อกเตอร์อุดมมาเร็ว เดี๋ยวใส่อาให้เขาก่อน โอ้โหคิดว่าต้องใช้ของเยอะสิอีก2ทีติดเลยเจียม เดี๋ยวนะ มันชอบ kibble raptor สุดใช่ไหม แต่มันขึ้นทีละ5โอ้โห แล้วอ่านไปไหนทีโอเค ใส่ไว้นี่ดูใส่หมวกด้วยไม่มีหมวกเดี๋ยวค้าหมวกให้ลูกก่อน เดี๋ยวค่อยคราฟให้เนาะ มาดูโอ้ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน นี่แน่นี่แน่มาดิมาดิมาดิ อ๋อหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนโอ้โห เดี๋ยวกลับไปรีวิวที่บ้านก็ได้เนี่ยเดี๋ยวดูฟาร์มไม้นะ โคตรเยอะเลยโอ้โหสบายแล้วมีตัวฟาร์มไม้เดินเร็วด้วย จุ่ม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  โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนเนาะแต่วันนี้มันไม่เหมาะกับรีวิวเท่าไหร่หรอก โอเคโอ้โหเดี๋ยวสู้กับแรดนี่ก่อนมาดิแรดมาดิโอ้มันตีกระเด็นด้วย เขาบอกว่ามันลดน้ำหนักไม้ 75% จริงเปล่าโอ้จริงจริงจริงดูดิเหลือ15 กิโลอ่ะโอ้ยโอเคครับผมไปเจอกันที่บ้านไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะกว่าจะเดินมาได้นะตกน้ำด้วยตกภูเขาเพนกวินหายไปเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยว request เพนกวินกลับมาก่อนเพนกวินลูก ไอ้เคอุดมมา และอีกตัวนี้ผมลืมคือตัวอะไรไหมทุกคน เจ้าเทอร์ดอน ลืมอีกแล้ว EP นี้ก็ลืมเอามันกลับมาแต่ช่างมันเถอะปล่อยมัน แหมเคอุดมต้องมาก่อนเสมอ โอ้ยลูกช้างน่ารักโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอไปค้าหมวกให้ลูกช้างก่อนนะ stop โอเค วิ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  เอาเป็นหมวกหนังดีกว่าเนาะ โอเค หมวกหนังน่าจะอุ้ยเอาหมวก organic polymer ไม่พอถ้าเป็นหมวกเนี่ยโอเคช่างมันเถอะ เราจะเป็นหมวกหนังแล้วกันนะ ผมว่าลูกเราจะโอ้ยเนี่ยเรา craft แล้วนี่จะมาทำไม หวังว่าลูกเราจะ พอใจเสียกับสิ่งนี้นะ โอเค ไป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  ดูดิ หมวกถ้าเอาหมวกนี้ให้ลูกช้างใส่มันจะเท่ขนาดไหน โอเคนี่หมวกเนี่ยหมวกเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเหมือนจอห์นวิกเลยเฮ้ยทุกคนมันเหมือนจอห์นวิกเลย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่หมวกนี้ล่ะโอ้ โหโอ้โหอันนี้เท่อันนี้เท่ โอ้ย โคตรเท่เลยทุกคน โอเคเว้ยเคอุดมเรามาแล้วนี่ไงน้องเคอุดมเรา น้องเคอุดมเราลองใส่หน้ากากนี้ไปแล้วกัน หน้ากากปิดปากอ้าวหน้ากากปิดปากเขาอยู่ไหนเนี่ย นี่นี่นี่ ไม่ได้ใส่ลูกโอ้ยอันนี้เท่กว่าเยอะเลยดูดิโคตรเท่ทุกคน อันเดียวมันใส่ไม่เหมือนจอห์นวิกฉบับปัญญาอ่อนเลยอะ โอเคช่างมันเถอะ มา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 ใส่ไป นี่อุ้ยอุ้ยแต่นี่เท่อันนี้เท่ไงพวกฉันเป็น bad boy ยา what's up โอเค what's up งั้นเหรอมาอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย โอเค โอเคให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ นี่นี่โอ้พอดีไปเลยสวัสดีเพื่อน what's up โอเคบ้านเราไปรีวิวช้างกันเพนกวินไม่มีอะไรมากหรอกน่ารักเฉยๆ ช้างเหรอเฮ้ยเฮ้ย tap to ready to splash skill มันเหรอวะโอ้ย ใช่ใช่ใช่ skill มันโอ้โหพ่นน้ำได้ด้วยโอ้ย อ๋อมีเวลาน้ำด้วยไหลด้วยโอเคเริ่มขึ้นเป็นการ splash น้ำ วิธีเติมก็แค่ลงไปในน้ำแค่นี้แหละ ง่ายนิดเดียว ส่วนวิธีอันนี้เลื่อนลง เลื่อนลงเป็นการกระทืบทุกคนลองส่องนี้ที่หน้าจอด้านขวาดิยึบ ก็เป็นการกระทืบเหมือนกันนั่นแหละโอเคป้าไปกันไปฟาร์มของกันดีกว่าโอ้โอ้ฉันคือช้างอินเดียแดงโอ้มันมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวลองเป็นคนที่หนึ่งดิ โอ้ อ๋อหน้ากากนี้ไม่เหมาะให้ใช้ช้างเลย นะฟาร์มดิ นี่ดูฟาร์มไม้ได้โคตรเยอะเลยทุกคนลดน้ำหนักด้วยนะ 75% โอเคเดี๋ยวไปหาบวกดีกว่า ได้เวลมาสูงขนาดนี้ต้องไปบวกหน่อยแล้ว อ๋อ ไม่นะแบตจะหมด โอเคแบตเหลือ 20% งั้นก็บวกได้ต่อบวกได้ต่อ เฮ้ยนายน่ะต้องการบวกใช่ไหมล่ะไอ้แน่ไอ้แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิโหตีกระเด็นด้วยตีกระเด็นด้วยโอ้ยโอ้ยลองกระทืบกระทืบดิกระทืบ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 สินี่แน่กระทืบ นี่นี่โหกระทืบแม่ง ไม่ดีเลยเราโดนลุมปลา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 ขี้มันโดนลุมปลาขี้เสร็จแล้วมาดิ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  โอ้โห ไอ้มัน carry fighter ปะเนี่ยปลาจากระยะไกลด้วยโอ้โห โหช้างมันไม่เหมาะกับการมาสู้เลยทุกคนอย่าหาทำโอ้โหโอ้โห ผมว่าลงไปสู้เองน่าจะง่ายกว่าอ่ะลูกจัดการมาเลย เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือด 4,000 โอ้โห ช้างเอาตีเหลือ1,000 เดียวก็ถือว่าดีแล้วโอ้โหช้างฆ่าด้วย โอ้โหมันแรงช้างก็แรงอยู่นะโอเคโอเคโอเคฟาร์มของก่อน โอ้ได้เยอะมากเลยฟาร์มเบอร์รี่ด้วยโอ้โหไอ้นี่ก็จะหาเรื่องเราอีกมาดิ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  มองไม่เห็นเลยเว้ยหมวกช้างแม่งโอเค build up ช่างมาเถอะ เราเจอช้างสีแบบเดียวกันเลยโอ้ย มาเลย3ตัวเนี่ยมาเลยมาให้หมดเลย นี่เนี่ยโอ้โหไอ้ช้างฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเองอีกเอา แต่วันนี้ช้างโดนลุมช้างโดนลุมไงต่อโดนไงต่อโอ้ยปิวปิวปิวโอ้โหโอ้ยแมมมอสฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วอู้อู้อู้มาดิมาดิมาดิโอ้โหตอนนี้ตีได้2ตัวเลยมันตีระยะกว้างด้วยเนี่ยอู้อู้ นี่นี่ดูตีระยะกว้างดูดูดูนี่นี่ โอ้โหโคตรเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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  เฮ้ยเฮ้ยมึงถึกจังเลยมึงเวลอะไรเนี่ย ฮะโอ้โหช้าง stamina หมดแล้ว stamina ช้างนี่เยอะนะแต่แบบ โอ้โหเวล140เหมือนกันเลยว่ะแต่สีสวยกว่าตายไปเถอะไอ้โง่ โอ้ยช้างเรากำลังโอ้ยยังไงช้างเรากระทืบทีเดียวตายเลยเลือดช้างเรา6,000นะ โอเค ว้าว โคตรเท่เลยช้างเราแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปหาบวกเลยมาดูไม้ที่เราฟาร์มกันดีกว่า นี่ดูไม้ได้มา 1,200น้ำหนักแค่90กิโลเดี๋ยวเอามาใส่ที่ตัวเราล่ะ โอ้โหน้ำหนักเกินไปแล้ว500กิโลเลยอะทุกคน อะไรเนี่ยน้ำหนัก300จาก300เหลือ90ใช่ไหมเออโอ้โหหมวกพังอีก ไอ้รีบซ่อมก่อน โอเค เอาใส่ตัวช้างเราซ่อมไม่ได้หรอโอเคนั้นซ่อมก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยหมวกช้างพังโอ้ยลูก โคตรเท่เลยใส่หมวกนี้ให้ลูกอะ ตูมโอ้ โอเคปิดคลิปก็ดีกว่าเนาะไม่น่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วแต่เอ้ยเดี๋ยวขอไปฟาร์มไม้เพิ่มก่อนนะ เฮ้ โอเค เฮ้ยไม่มีหมาป่าว่ะเดี๋ยวขอจัดการฝูงหมาป่านี้ก็จบคลิปแล้วกัน อือ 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 กระทืบดิกระทืบเออกระทืบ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  เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องโอ้ยมันยังไม่เอา ไอ้เนี่ยยังจะเอาอีกเหรอ โอเคขวิด3ทีโคตรแรงเลยอะ โอ้โหเวลเอามากี่เวลเนี่ย ดูก่อน เอามาเวลเดียวช่างมันเถอะ แอนขอเนื้อความนี้ทีเดียวจะหายหมดแล้วทุกคนเดาสิ ไม่หายหมดว่ะโอ้โหช้างเกินไปทำให้พ่อเสียหน้าเลยอุ้ยเป็นเพราะหมวกที่เราใส่หรือเปล่า แต่ว่าหมวกนี้ใส่เท่นะเฮ้ยแต่อยากลองกระโหลกอ่ะมันจะใส่กระโหลกใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน แอน ไปบ้านไปบ้านโหเดินโคตรช้าเลยว่ะ เอ้ยไม่เดินไปพ่นน้ำไปหรือเปล่าเออน่าสิที่ผมสงสัย ชี่ อ้าวพ่นน้ำไปแล้วเหรอแป๊บนะนี่พ่นน้ำไปแล้วเหรอ ไม่ได้จะถ่ายรูปตอนนี้ พ่นน้ำสิพ่นน้ำอ้าวอะไรเนี่ย อ้าวไม่มีการพ่นน้ำแล้วเหรองวงพังแล้วเหรอลูกอ้าว ช่างมาเถอะ ไปแต่เรื่องขึ้นการพ่นน้ำนะทุกคนโอเค ไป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  นานอยู่นะคลิปเนี้ย20 กว่านาทีเลย27 นาทีเลยตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องใช้ชุดพรางตัวแน่นอนผมมั่นใจ 100% นะทุกคนคอยติดตามได้เลยนะโอเค โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ โอเคปิดคลิปละ วิว ลงไปคลิปไปไหนเนี้ยกระทืบเท้าโอ้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบช้างอินเดียแดงกับ นกเพนกวินอินเดียแดงนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับตอนนี้มันนานมากแล้วมีงานการบ้านต้องทำเนาะ คลิปนี้ก็ขอหวังว่าทุกคนจะชอบนะถึงจะรีวิวน้อยกว่าสไปโนก็ตามเถอะเฮ้ยมีฟันด้วยเฮ้ยฟันมันโคตรน่าเกลียดเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ